คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
มาครับวันนี้มาอยู่กันในเกมใหม่ของ PG ครับผมเป็นชื่อเกมว่า Lucky Clover Lady ฮะโอ้โห ชื่อเกือบจะจำไม่ได้ฮะยาวจัดฮะ มีทุน 500 บาทครับผมวันนี้ มาฮะมาล้างกระดานกันก่อนนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันแตกยังไงนะ อาจจะเหมือนพวก Lucky Neko อะไรก็ได้ ผมชอบจังเลยพวกชื่อ Lucky Lucky เนี่ย <laughs> ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เว็บที่ผมเล่น มีโปรโมชั่นฝาก 300 รับทันที 400 บาท โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะ ใครที่สนใจสมัครก็กดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม ใครที่ฝากเกิน 100 บาทขึ้นไปเข้ากลุ่ม Bonus Time VIP ทันทีครับ กลุ่ม Bonus Time มีบอกเวลาแตกเกมไหนแตกเวลาไหนเวลาไหนแตกเกมอะไรนะ มีบอกหมดฮะ พูดคุยกันข้างในกลุ่มได้เลยครับผม มาซื้อฟีเจอร์กันเลยฮะ เยอะเยอะเยอะ ใบ clover นะ มีใครรู้จักใบ clover ไหมเนี่ยไอที่มันเป็นสามเหลี่ยม สามใบ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันแตกยังไงนะ แต่เมื่อกี้ซื้อไปเท่าไหร่แล้วไม่ได้ทันดู คูณ8ไปดิ โอ้โห เฮ้ย อยู่ๆก็720อ้าวมันแตกยังไงเอ่ยยังงงอยู่เลยนะ อยู่ๆก็แตก120ไอ้720มาเฉยๆเลยตกใจอะ แบบงงจัดเลยฮะ แต่จ่ายรอบเดียวแต่นี่ก็เกินกำไรแล้วนะ เกินกำไรมาหลายบาทแล้วครับ เกินทุนไม่ใช่เกินกำไร <laughs> เอาแล้วเจไม่แตกเหรอ ไม่เข้าใจอ่ะมันเว้นว่างทำไมอ่ะตรงเนี้ย โหจ่ายตั้ง2 บาท จ่ายตั้ง2 บาทใช้ยังไงหมดเนี่ย2 บาท โอเค อ๋อใบ cover มา4 5 6 7ใบฮะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปตัวที่แบบจ่ายหนักๆแล้วคูณมาให้ด้วยคูณ10มา120 120ฮะ mega win ฮะอยากได้ super mega win นะครับน้องๆ ไปกันนะ เหมือนจะ ก็จ่ายดีอยู่ จ่ายดีอยู่นะ ก็โอเคอยู่ครับ อาจจะไม่จ่ายหนักแต่ก็จ่ายหน่อยฮะ <laughs> มา ตัวเจมาใบ cover มาอย่างนี้คูณ5มามับเขาให้โอ้โห3 บาท 75 สตางค์ใครจะไปใช้หมดเนี่ย งับเขาให้ แล้วเว้นว่างอย่างนี้ได้เหรอ ก็ได้เหรอวะ <laughs> ปกติเล่นเรียงนะแบบให้มันเรียงนะ อันนี้มันเว้นว่างเลยก็งงๆอยู่นะ โอ้โห เต็มกระดานอย่างนี้ เท่าไหร่เอ่ย เด้งมาคูณ5คูณ5มับเข้าให้ bet 5เองนะเนี่ย187 บาทครับผม187 บาท bet 5ซื้อแม่งมาเลยฮะ แตกดีขนาดนี้15 free spin เยอะมากฮะ รอกันแบบ เสร็จแล้วไลน์มาบอกแล้วกัน 15 free spin ไปฮะ มับดอกแรกโดนไปฮะ เฮ้ย อย่าบอกฟรีในฟรีนะ ไม่ลงมาให้ฮะ ฟรีในฟรีไหม มาเถอะ ไม่มาให้ แต่นานจัดเลยนะถ้ามา ไม่มาให้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย จะมาให้ไม่มาครับผม ที่ลุ้นซะเยี่ยวเหนียวเลย นี่เพิ่งผ่านไป5 free spin นะ 5 free spin ยังไม่ได้สัก โอ้กำลังจะบอกไม่ได้สักบาทมาให้แล้วใบ cover ทำงานนะ คูณมาดิ8อย่างนี้ได้ตั้ง10 บาทครับ โอ้โห <laughs> 10 บาทเนี่ย ไปฮะ โอ้โห แล้วเต็มกระดานแล้วอ่ะ มีอีกไหมใบ cover ทำงานหน่อยฮะหมับแก้วมา แก้วเบียร์มาฮะ แล้วก็ยังไงฮะ แตกมา125 บาทครับผม เหลือเท่าตัวนะกว่าจะหลุดทุน10มาดิ10มาดิ แล้วใบ cover คูณเท่าไหร่ฮะคูณ21ทำไมไม่เป็นดอกเมื่อกี้ คูณ21แหมเอ้ย เกือบไปนะ เอาแล้วนี่ไม่ได้ มันต้อง4เหรอวะ มันต้อง4แถว5แถวขึ้นเหรอ ครึ่งกระดานเต็มกระดานขนาดนี้ ใบ cover 4ใบ มาฮะ เป็นตัว คูณ15ไปดิ พันเท่าไหร่เนี่ย ถึงพันไหมโอ้โห 1,125 บาทครับผม เยดโด ดอกนี้ดอกเดียวรู้เรื่องฮะ1,500ไอ้1,100ฮะ แล้วมาอีกไหมฮะ scatter ฮะ ฟรีในฟรีหน่อยเหอะ มับไม่มาให้ฮะ ไม่มาให้อีกฮะ ไม่มาให้อีกแล้วครับผมลุ้นเยี่ยวเหนียวฮะ เฮ้ยทำไมมันจะลงเนี่ยมันไม่ลงให้สักทีวะ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นเยี่ยวเหนียวเป็นเกมที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วเพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> โอเค 1,270 บาทครับ โอเคกำไรจ่ายดีอยู่นะ ก็ถือว่าจ่ายดีระดับหนึ่งฮะ ดูดิมันซื้อเท่าไหร่ โอ้โห ซื้อ 3,000เนี่ย นี่เท่าไหร่ 3,000นี่ขาดอีก1,000ฮะ มาฮะ เรามาซื้อ ไม่พออีก หมุนไปก่อนนะ มาแตกให้เลยฮะ ดอกนี้ไปฮะ1 บาท 50 สตางค์ โอ้โห จ่ายยังไงหมดเนี่ย ใบ cover มาอย่างนี้1ใบ2ใบ3ใบอย่างนี้คูณเท่าไหร่ฮะ เปลี่ยนเป็นขวดคูณ8แล้วมันเท่าไหร่ มัน 960ฮะ เหลือเชื่อฮะ เฉยเลยเลยฮะ ไปสิครับ ซื้อ bet 3,000สิครับ รออะไรล่ะ กดไปสิ มับเขาให้ ไปฮะ 15 free spin เหมือนกันนะทุกคนนะ ซื้อไป 3,000 เทหมดหน้าตักเขาเรียก all in ครับ เยดโด สาย all in ที่สุดนะฮะ gunner gunner ให้นึกถึง all in ครับ all in เทหมดหน้าตัก 10 มาแล้วครับ แล้วใบ cover จ่ายไหม คูณเท่าไหร่คูณ 3 ไม่เท่าไหร่ฮะ เราซื้อไป 3,000 จ่ายมา 24 บาท อย่างนี้ก็ไม่เอานะน้องๆนะ <coughs> เจมา สวยฮะ แล้วไม่มาให้อีกแล้วฮะ ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะทุกคนนะ คูณ 5 มาตั้ง100 บาทครับผม10 มาดิ ไหลมา ไม่ไหลฮะ อยากไหลเต็มกระดานจังเลยอะ ไปฮะ 30 บาท จ่ายที่อะไรเนี่ยครับเนี่ยซื้อมาตั้ง 3,000 เล็กจังเลยอะ คูณ 3 เอ้ย คูณ 8 คูณ 8 ได้เท่าไหร่480ฮะ เสียงเริ่มเบาครับ เหมือนจะเจ๊งอะ รอบนี้เหมือนจะเจ๊งครับ มาเกินครึ่งทางแล้วนะ ยังไม่ได้เศษ1ส่วน3เลยนะ โอ้โห ขอสักพันคืนก็ได้อะขอ1,000คืนก็ได้ฮะ เต็มกระดานอย่างนี้ฮะ แล้วใบ cover ทำงานหน่อยฮะ ใบ cover ขวดแก้วมาอย่างนี้คูณ 8 มาอย่างนี้ 8,000 ไปดิ 8,000 ไปดิ ไปไงล่ะ super mega win ครับ super mega win ฮะ เป็นไงล่ะครับ ดอกเดียว 8,000 คืนทุนคืนกำไรมาให้เลยฮะ ซื้อไป 3,000 ได้มา 8,000 ก็ถือว่ากำไรหนอนเนาะมาอีกแล้วฮะ เต็มกระดานอีกแล้วฮะ แล้วใบ cover ทำงานหน่อยฮะ คูณ 13 มาอย่างนี้เท่าไหร่วะ 3,000 3,000 ป่ะ 2,000 นะ โอ้โห super mega win อีกแล้วฮะ โอ้โห 10,717 บาทนะซื้อไป 3,000 โอเคฮะ แจมอยู่ฮะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตเช็คว่าหมุนได้ เต็มที่เท่าไหร่ หมุนได้เต็มที่2,000เนาะ bet 2,000 เลยไหมใจใจหน่อย สักไม้หนึ่งฮะ สักไม้หนึ่งแล้วดูเต็มกระดานอย่างนี้ฮะ ได้เท่าไหร่คูณ 8 ไปดิ 30,000 30,000คูณ 8 ได้เท่าไหร่ เฮ้ย 240,000ฮะ โอ้โห ขาอ่อนเลยฮะ 240,000เหลือเชื่อมากอ่ะ กินนิ่มมากอะ 240,000บ้าไปแล้วขอกดอีกหนึ่งทีฮะ แล้วเต็มกระดานอีกแล้ว 15,000คูณ 11 ไปดิแสนเท่าไหร่วะ 160,000ครับ โอ้ my god ลุงงี้หมุน bet 2,000 ตั้งแต่แรกฮะ ลุงงี้หมุน bet 2,000 ตั้งแต่แรกครับ 400,000 ไปแล้วครับ บ้าไปแล้วเอา ตั้งเป้าไว้ 20,000 มา 400,000 ได้ไงครับเนี่ย แล้วคูณ 5 ไปดิ โห โคตรตื่นเต้น เยโดขออนุญาตหมุนให้มันเหลือ400,000กลมๆนะ ไม่กลมนะเหลือ 1,000 <laughs> ขอหมุนให้มันเหลือกลมๆ400,000น่าจะได้เลขสวย400,000ปั๊บถอนเลยฮะ แล้วมันก็ยังแตกให้มาเต็มกันครึ่งกระดานอย่างนี้ แล้วมาให้อีกไหลไม่หยุดใบ cover มาให้ฮะ ใบ cover คูณ5ไปดิ เท่าไหร่วะคูณ5 8 5เท่าไหร่ครับเนี่ย40,000 โอ้ my god bet 400แตก40,000บ้าไปแล้วฮะ โอ้โห แล้วมาฮะ ตัวนี้น่าจะจ่ายหนัก คูณ22แตกเท่าไหร่เลย300,000นะทุกคน โอ้โห จ่ายโคตรดีครับ bet 2,000มาอีกแล้วครับ ครึ่งกระดานอีกแล้วคูณ8ไปดิแล้วได้เท่าไหร่แล้วดูกันทุกคนโอ้64,000ฮะ800,000เข้าไปแล้วนะ จะถึงล้านครั้งแรกหรือเปล่ามากดให้ถึงล้านกันครับ ล้านแรกของผมเล่นมา5 ปียังไม่เคยแตะล้านเลยนะ เล่นมา5 ปียังไม่เคยแตะล้านเลยนะทุกคนนะ มาฮะไหลดีมากฮะแต่ว่าแตะจ่ายไม่ค่อยดี ไหลดีแต่แตะจ่ายไม่ค่อยดีฮะจ่าย200มั่งพันมั่งแต่ bet เรา bet 2,000นะมาอีกแล้วครับผู้หญิงคนนี้ฮะ มาอีกแล้ว15,000ครับเป็นไงล่ะ90,000ไปดิ90,000ไปดิ เอาดิอีก100,000เออีก11,000ครับ ขอกดหน่อยนะ ขอกดให้มันแบบ คูณ8ไปดิโอ้โหแต่ไม่ถึง2,000บ้า ขอกดให้มันถึงล้านสักครั้งนะทุกคนนะ ความฝันผมกด scatter ไอ้กดสล็อตพูดผิดพูดถูกไปแล้ว กดสล็อตให้ถึงล้านนะขอล้านแรกฮะ ล้านแรกต้องมาฮะ แต่กินหนักอยู่นะ bet 2,000เนี่ยดูดิแตกที200แต่กดที2 scatter มา bet 2,000นะ scatter มาได้ไงครับเนี่ยลิ้นพันหมดแล้วฮะ โอ้โห bet 2,000มันต้องซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ย มาแล้วครับ ใบ cover ทำงานฮะ เบียร์มาขนาดนี้1,500ไปฮะ อย่างกระจอกนะจ่ายให้หน่อยนะเข้าฟรีแล้วก็ต้องจ่ายให้หน่อยนะ ไม่ใช่เข้า feature แพงๆแล้วไม่จ่ายให้ไม่เอานะครับ แอดมินจัดการหน่อยฮะ ใบ cover ทำงานหน่อยครับ เบียร์มาอย่างนี้คูณ5ไปอย่างนี้เป็นไงล่ะดอกนี้ฮะ125,000 บาทครับ1 ล้านแล้วครับล้านแรกของชีวิตผมฮะ เล่นสล็อตมาไม่เคยแตะล้านครั้งนี้ครั้งแรกของชีวิตนะ โอ้โหเกมใหม่ค่าย PG โคตรดีอะครับน้องๆเกมใหม่อย่างนี้นะมันจะแตกให้ดีมากเลยนะทุกคนแนะนำให้เล่นแบบพวกเกมใหม่นะเพราะว่ามันจะแตกล่อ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 มาฮะ เกมใหม่มันจะแตกดีฮะ ดูดิ แตะล้านครั้งแรกครับ โคตรเวอร์ฮะ แต่ไม่จ่ายให้แล้วนะ แตก120,000แตก120,000มาก็เงียบเลยนะ โอเค เราน่าจะจบกันแค่นี้แหละนะ <laughs> น่าจะจบแค่ฟีเจอร์ครั้งนี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กันด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนครับผม เย็ดโด1 ล้านบาทถ้วนฮะ บ๊ายบายครับ